กลับมาอยู่กับเสรีดราม่ากันต่อนะครับยังเป็นอีกอันหนึ่งศิลปะปลดแอกเขานอนคว่ำกลางสวนลุมอาจารย์คือเรื่องเป็นงี้ 25 มีนาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าที่สวนลุมเนี่ยกลุ่มศิลปะปลดแอกเขาไปทำกิจกรรมนอนคว่ำเคารพธงชาติ
อือฮึ อือฮึ
พอนอนเสร็จปุ๊บก็รวมตัวกันถือป้ายไวนิลขนาดใหญ่ที่มีข้อความว่าความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความอยุติธรรมนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนงานเนี่ย มันมีแถลงการ10 กว่าวันเนี่ยมันคุณผลิตคุณเพนกวินเนี่ยเขาอดอาหารประท้วงเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมรวมถึงคุณฟ้าก็อดอาหารร่วมด้วย
เขายืนยันแล้วคุณฟ้าไม่ได้อด
ซึ่ง ใช่เดี๋ยวนี้บอกว่าไม่อดซึ่งแต่ตอนนั้นเขาแจ้งอย่างนี้แหละว่า ร่วมอดอาหารกันเป็นวันที่6แล้วก็ยังมีผู้ ต้องจำคุกอยู่ตอนนั้นอีก12คนซึ่งยังไม่มีคำพิพากษามี4คนที่ถูกตัดสินไปแล้วและยังมีผู้ถูกหาการเมืองในอีก7คนทั้งหมดนี้ถูกจำคุก เพียงเพราะเห็นต่างนางกล่าวว่าเพียงเพราะเห็นต่างนี่คือบรรทัดฐานของสังคมที่เราอยู่ด้วยกันจริงๆเหรอนี่คือที่เขาโพสต์นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ขานรับข้อความจาก Facebook ของคุณเพนกวินเขาโพสต์ไว้วันที่24ว่า เขารู้สึกปลื้มปิติกับการต่อสู้ของพี่น้องทุกคนเหมือนได้เติมหัวใจเหมือนได้เติมพลังในหัวใจนะครับขณะที่ตนไม่ได้รับพลังงานจากอาหารตราบที่เพลิงไฟแห่งการเปลี่ยนแปลงยังถูก จุดอยู่ข้างนอกเพลิงไฟอุดมการณ์ในใจผมก็ยังสุขสว่างอยู่นู่นนี่นั้นเอางี้อาจารย์ การไปนอนคว่ำเคารพธงชาติ
ไม่ผิด
ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าไม่ผิดเชิญครับ
มันไม่มีกฎหมายนะก๊อฟ เรื่องการยืนเวลาที่เคารพธงชาติกับการยืนเพลงสรรเสริญ
มัน
มันเป็นจารีตแต่มันไม่ใช่กฎหมาย
อาจารย์จะบอกว่ามันไม่ได้เป็นกฎหมายมันเป็นจารีตแล้วดูภาพสิคนเขายืนกันอยู่พวกนั้นก็ไปนอนคว่ำ
ก็นั่นไงบอกเขาไม่ทำตามจารีตแต่เขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายจับเขาไม่ได้ ก็เหมือนนางงามคนหนึ่งนั่นน่ะ นางงามที่เขาถูกปลดน่ะ
ครับ
พอเพลงชาติขึ้นปั๊บเขานอนยกขาเลยน่ะ ไม่ผิด อย่าไปว่าเขาทำผิดกฎหมาย เขาไม่ปฏิบัติตามจารีตเท่านั้นเอง
อาจารย์แล้วการไปทำอย่างนี้ มันช่วยเกิดกระแสให้เขาไหม
ไม่เกิด มีแต่คนรังเกียจ ว่าทำไปทำไม
ดังนั้นก็งั้นเรา
ถามว่าทำอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนเขาจะได้ออกมาไหม
ก็ยังไม่ได้ออกอยู่ดี
ถ้าผู้พิพากษานะปล่อยให้ออกมาด้วยเหตุนี้นะท่านก็เสียนะ
โอ้ก็ไม่มีใครเคารพกันแล้วฮะ มันก็ต้องดูหลักฐานใช่
เพราะท่านว่าตามหลักฐานตามเงื่อนไข
ละ
คือไม่ใช่ว่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อยเนี่ยถ้าเกิดท่านปล่อยก็ไม่ใช่ด้วยเหตุนี้มันต้องมีเหตุ
เหตุอื่นๆ
พี่ฟังคนที่เป็นนักกฎหมายบางคนเขาบอกอย่างเช่นแสดงความสำนึก สัญญาว่าจะไม่ไปทำอีกอะไรอย่างนี้
จะไม่ทำอีก ซึ่งที่อยู่ในคุกอาจารย์ทำซ้ำไปซ้ำมาก็ว่าศาลท่านก็ต้องเห็น
ก็วิธีการที่เขาโพสต์มันแสดงสำนึกไหมอะ
ศาลท่านก็จะเห็นว่าถ้าเราปล่อยคนอย่างนี้ออกไปก็ต้องทำอีก
เพราะไม่สำนึกไง
ดังนั้นโอกาสในการที่ศาลท่านจะปล่อยก็ยากเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้แสดงความสำนึก
คือถ้าจะปล่อยก็ปล่อยด้วยเหตุอื่นแต่ไม่ใช่เหตุนี้
อันนี้ก็เหมือนเด็กเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะ
ก็แบบที่ก๊อฟพูดอะดิ้นเดี่ยวๆลงไปที่พื้นของห้างสรรพสินค้านั่นแหละ
ดังนั้นถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ดีก็ต้องปล่อยเขาทำไป
ไม่อยากทำก็ทำมันไม่ผิดกฎหมายนี่
อยากทำไป โอเคอ่ะที่เขาทำเพราะอะไรเพราะเขาอยากปล่อยเพื่อนกูปล่อยเพื่อนกู
นี่ไง เมื่อกี้พี่บอกว่าไอ้ที่นอนเนี่ยไม่ผิดแต่เรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนกูผิด
ผิด เพราะนี่เป็นกฎหมายละ
คือถ้าสมมุติว่า ศาลจะคอยฟังเสียงเรียกร้องอย่างนี้แล้วปฏิบัติตามมันเป็นไปได้ไหมล่ะ ศาลเขาว่าด้วยตามหลักฐานว่าด้วยสำนวน
อยากบอกดังๆนะเดี๋ยวนี้เขาเป็นกันหมดนะจับใครก็ตามจับเพื่อนกูกับกูก็ไปกดดันหน้าโรงพักจับเพื่อนกูตรงนี้ก็ไปกดดันรวมตัวกันเป็น เหมือนบ้านนี้เมืองนี้ไม่มีกฎหมาย
ศาลท่านอยู่ปลายทางนะ ตำรวจกับอัยการนะตำรวจทำสำนวนอัยการทำสำนวนอัยการตัดสินว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องแล้วศาลท่านจะตัดสินอย่างไรท่านก็ตัดสินตามหลักฐานและสำนวน
ซึ่งเวลาที่พวกคุณทำอ่ะพวกคุณก็ถ่ายคลิปพวกคุณก็โพสต์หลักฐานก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับอ่ะที่เขาปล่อยเพื่อนกูปล่อย
และเพื่อนคุณก็ไม่เคยสำนึกเลย
ที่อยู่ในนั้น
ข้อความที่ฝากมาโพสต์แต่ละอันแต่ละอันเนี่ยมันไม่ได้แสดงความสำนึกเลย
มาที่เรื่องเมื่อกี้ค้างกันดีกว่าเรื่องอดอาหารไม่อดอาหาร คุณธวัชชัยชัยวัฒน์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกกรมราชทัณฑ์ออกมาเปิดเผยว่า กรณีของเพนกวินนั้นถึงจะอดอาหารแต่ก็ยืนยันว่าคุณเพนกวินก็ยังดื่มน้ำแร่ค่ะคุณผู้ชมดื่มนมค่ะแล้วก็ดื่มน้ำหวานนะคะเพื่อ
ก็เขาบอกแล้วเขาขอนมและน้ำหวาน
อันนี้ก็เรียกว่าส่วนหนึ่งเขาเป็นอาหารนะคะถ้าอดต้องไม่กินเลยอะค่ะนะคะ จะได้นะฮะไป แล้วจากการตรวจร่างกายนะคะเมื่อวันที่25ที่ผ่านมาเนี่ยชีพจรปกติระดับการเต้นหัวใจปกติมีอาการอ่อนแรงบ้างทำกิจวัตรประจำวันได้ค่ะแขนขาแข็งแรงดี นะคะสภาพโดยทั่วไปก็ไม่น่าเป็นห่วงตามกระแสข่าวว่าป่วยหนักไม่ป่วยหนักนะคะ เพราะเขากินนมกินน้ำหวานและกินเกลือแร่ค่ะส่วน คุณฟ้านะครับกลุ่มศิลปะปลดแอกก็อ้างว่าอดอาหารนี่อันนี้หนักเลยค่ะแค่อดอาหารเย็นค่ะเพราะว่ามีการแจ้งเจ้าหน้าที่อยู่แล้วปกติก็ไม่กินเย็นอยู่แล้วก็เลยอยู่นอกเรือนจำไม่กินเราก็เลยงดส่วนมื้ออื่นกินปกติ นี่ฉันก็อดอาหารนะเธอเพราะฉันก็ไม่ค่อยกินเย็นฉันกลัวอ้วน ดังนั้นต่อไปนี้เวลาอาจารย์ทำอะไรก็จะอดอาหารประท้วงอาจารย์แล้วนะอดอาหารเย็น ซึ่งอดอยู่แล้ว
ก็ตายไปเลยสิ
โอ้ยตายแล้วก่อนหน้านี้นะคะเพนกวินเขาประกาศอดอาหารช่วงแรกๆเนี่ยเฟซ
ไม่ใช่พี่ไม่ได้ว่าพวกนั้นนะพี่พูดถึงกอล์ฟนะ
ว่าวันนี้นะใช่เขาขึ้นพูดกัน
พวกเขาที่ไม่เกี่ยวกับพี่นะ พี่ไม่สาบไม่แช่งใครแต่ถ้าเกิดก๊อฟมาเล่นงานกับพี่บอกว่านี่จะไม่ทำรายการกับอาจารย์และเดี๋ยวจะอดอาหารโอเคถ้าก๊อฟคิดว่าชีวิตมันพอแล้ว
ที่จำเป็นที่ทางกรมราชทัณฑ์จำเป็นต้องมาชี้แจงเนี่ยเพราะมันมีทวิตเตอร์อันหนึ่งเขาระบุอย่างนี้อัปเดตพริษฐ์หรือเพนกวินที่อยู่สถานกักขังกลางปทุมธานีอดอาหารต่อเนื่องเป็นวันที่ 11 บอกกับทนายความว่าวันนี้อ่อนเพลียมากรู้สึกง่วงนอนตลอดเวลาสายตาเริ่มไม่โฟกัสและเหนื่อยมากเวลาลุกต้องลุกเดินจนต้องมีคนพยุงและต้องใช้รถเข็น เขาถึงได้ออกมาบอกว่าก็แข็งแรงดี
ก็ถ้ามันเป็นงั้นก็กินซะมีไหม พอกินมันก็หาย
<sighs> กินแล้วมันก็หาย เดี๋ยวก็กินแหละก็ว่า
ก็เหมือนเวลาที่พี่ไปล้างตับพี่ก็ไม่ได้กิน โปรแกรมเขามี3วัน5วัน7วันพี่เนี่ยทนไม่ได้เกิน3วัน แต่มีคนเขาอยู่7วันเขาก็อยู่ได้ แล้วพอเราออกจากโปรแกรมปั๊บคุณกอบเขาก็มีข้าวต้มปลาอินทรีเขาก็มีขนมจีนปักใต้ให้กินก็กินเต็มที่เหมือนกันนะ
เห็นไหมก็มันหิวอ่ะก็ตามนี้ไป
แล้วมันก็หายเพลีย
ออกนอกเรื่องนี้มั้งเดี๋ยวไปเข้าโรงเรียนดีกว่าอาจารย์หายใจลึกๆเวลาเราพูดเรื่องครูบาอาจารย์คุณผู้ชมอาจารย์จะความดันขึ้นนะอาจารย์หายใจลึกๆเรื่องนี้เนี่ยนะก็บอกก่อนว่าก็ฟังข่าวนี้สิ่งที่ก็ชื่นชมคือก็ชื่นชม พี่น้องสองคนของเด็กที่ประสบปัญหาคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นที่ก็ไม่อ่านชื่อโรงเรียนละกัน คุณแม่วัย51พาน้องป.2 นะอาจารย์เด็กคนนี้อยู่ป.2 อายุ9ขวบโรงเรียนประจำแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเขาพนม เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเสาร์ที่20ช่วงเวลาที่ลูกชายโดนแกล้งครูไม่อยู่รุ่นพี่ดูแลคุณผู้ชม รุ่นพี่เนี่ยลูกเล่าว่าถูกรุ่นพี่ทำโทษเหตุเพราะเข้าแถวไม่เป็นระเบียบรุ่นพี่สั่งให้วิ่งแต่ลูกวิ่งไม่ไหวก็เลยลุมกระทืบแล้วก็ถูกเอายาทารักษาโรคกากเกลื้อนเนี่ยเทราด6ขวดราดเลยราดจนปวดแสบปวดร้อนไปหมดซึ่ง ภายหลังเนี่ยคนทำบอกว่ายืนยันไม่ได้6นะคะ9ขวด นอกจากนั้นรุ่นพี่ยังเอาศีรษะไปกระแทกตู้เก็บของซึ่งเป็นตู้เหล็กจนปวดศีรษะไปหมด สิ่งที่เด็กทำได้คือเด็กก็ไปแจ้งครูอาจารย์เขาอยู่ในประจำเนาะไปแจ้งครูครูคนที่หนึ่งก่อนนะนี่คือครูจริงๆครูบอกไม่ต้องไปหาหมอให้ไปห้องพยาบาล แต่อาการลูกหนักขึ้นมีแผลเริ่มพุพองมีหนองไหลจากอวัยวะเพศก็พุพองด้วยความที่เป็นโรงเรียนประจำเด็กคนนี้เขามีพี่น้องอยู่ พี่น้องเนี่ยเก่งมากนะคุณผู้ชม เด็กก็ไม่รู้ทำไงอ่ะโทรศัพท์ก็ไม่มีมันมีช่างไปซ่อมอะไรที่โรงเรียนไม่รู้ พี่อ่ะขอใช้โทรศัพท์ช่างโทรมาบอกแม่น้ำตาจะไหลว่าน้องไม่สบาย แม่ก็เลยไปรับลูกไปพาไปโรงพยาบาล ซึ่งอาจารย์เหตุเกิดเนี่ยวันเสาร์เด็กทนคืนเสาร์คืนอาทิตย์
2 คืนแล้ว
2 คืน ซึ่งตอนนี้นะแม่ก็พาลูกไปแจ้งความดำเนินคดีกับรุ่นพี่แล้วก็จะย้ายโรงเรียน ประเด็นก็คือที่แม่งงว่าไอ้ยาทากากเกลื่อนเนี่ยเด็กอ่ะเอามายังไงได้มากมายตั้ง9ขวด8ขวดเอาจริงถ้าเด็กเอามาได้ขวดเดียวคุณผู้ชมทามันอาจจะไม่รุนแรงเบอร์นี้เด็กแกล้งกันปกติ และอันที่สองลูกตนมีการบาดเจ็บขนาดนี้ทำไมครูไม่สังเกตเห็นและไม่พาไปโรงพยาบาล ซึ่งเอาเท่านี้ก่อนอาจารย์เห็นแบบนี้อาจารย์ดูสภาพน้องดิ
ไม่ใช่ครูเอางี้แล้วกัน
พอเขาเป็นข่าวเป็นเรื่องใหญ่ปั๊บผอ.โรงเรียนสังเกตมาคุณผู้ชมก๊อฟไม่เอ่ยชื่อโรงเรียนและก๊อฟก็จะไม่เอ่ยชื่อผอ.ก็ว่าหลายคนรู้แล้วก็ไม่อยากจะไปเอ่ยชื่อเขาผอ.บอกอย่างนี้อาจารย์ทราบเรื่องภายหลังและได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว พี่เลี้ยงไม่มีเจตนาแกล้งแค่หวังดีกับน้องแค่วิธีการผิด งงไหมอะไปต่อเพราะเราว่าวันเกิดเหตุรุ่นพี่เนี่ยเห็นว่าน้องเนี่ยไม่อาบน้ำและเป็นหิดตามตัวจึงใช้ยาทาโรคผิวหนังเนี่ยชุบสำลี ทาไปบนตัวรุ่นน้องทาครั้งแรกในวันพฤหัสทาอีกทีวันเสาร์นอกจากนี้ยังทาให้คนอื่นอีก18คนนะ
9 ขวดด้วยเหรอ
อีก18คนไม่เป็นอะไรนะแต่น้องก็ยืนยันว่าโดนลาดแล้วก็มีแผลใต้ตาด้วยก็แสดงให้เห็นนะครับส่วนนี่ผอ.บอกนะเด็กเนี่ยไม่ตั้งใจแกล้งทาให้ทุกคน นอกจากน้องยังมี18คนที่ทาแต่อีก18คนไม่เป็นอะไรนะส่วนครูที่บอกให้เด็กไปห้องพยาบาลบอกเพราะรู้สึกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่แผลเนี่ยเพิ่งมารุกรามวันอาทิตย์ก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าวันจันทร์จะพาไปตรวจ นะครับ
โรคบางโรคมันรอไม่ได้หรอกค่ะ
อย่างอีก2ย่อหน้าแล้วเราจะเริ่มคุยเรื่องนี้กันรับรองว่าโรงเรียนรับยอมรับผอ.ยอมรับว่าโรงเรียนบกพร่อง ที่ส่วนการเบิกจ่ายยาครูประจำหอเป็นคนเบิกไว้ให้เด็กเอาไปใช้เองโรงเรียนจะลงโทษรุ่นพี่สอบสวนครูและเยียวยาค่ารักษาให้เด็ก ตอนนี้แม่ไม่มีเงิน จะขอปรึกษาฝ่ายกฎหมายเอาเรื่องถึงที่สุดอยู่นะครับแล้วก็โต้แย้งว่าแม่โต้แย้งนะลูกไม่ได้มีปัญหาโรคผิวหนังมีใบรับรองแพทย์แล้วก็แฉว่าแฉผอ.บอกว่าผอ.โทรมาขอร้องไม่ให้เอาเรื่อง นะครับแล้วก็ผอ.ไม่เคยสักครั้งเดียวที่มาเยี่ยมเด็กอาจารย์เรื่องมีอยู่เท่านี้
ก็ตามเดิมอย่างที่พี่เคยพูด
ครับ
1. ผอ.จะปกป้องโรงเรียนโดยไม่ดูความถูกต้อง
ครับ
2. ครูนั้นไม่มีความใส่ใจเด็กเลยนะคะ 3. ระหว่าง ครูกับเด็กพี่ว่าเด็กแต่งเรื่องไม่เป็นแต่ครูแต่งเรื่องเป็น เขาเข้าใจพี่พูดใช่ไหม
เข้าใจครับ
นั้นเด็กที่บอกโดนราดเด็กคงไม่ได้แต่งเรื่องระหว่างทากับราด
แล้วถ้าทามันก็ภาพมันก็เห็นว่าน่าจะมากกว่านั้นก็ชัดเจน
แล้ว 9 ขวดเนี่ยมันจะเป็นชุบสำลีไหม
ก็ทาอีก18คนอาจจะใช้หลายคนก็ได้
แล้วทำไมถึงเป็นคนเดียวล่ะ ถูกไหมล่ะ
ถูกต้องครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่เป็นแม่พี่ฟ้องหมด และ
เนี่ยแม่บอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอาจารย์
หมดโปรกระเช้าดอกไม้
ไม่เอาแล้ว
หมดโปรกระเช้าดอกไม้
แล้วก็แบบ ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความรับผิดชอบนะอาจารย์ต่อให้เราผิดการแสดงตัวไปเยี่ยมไปดูแลมันสำคัญนะอาจารย์
คำกล่าวขอโทษเป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นสิ่งแรกแล้วก็ยอมรับ อย่าแก้ตัว
ในเนี้ยในสิ่งที่ผอ.ว่าเนี่ยมันมีการยอมรับอยู่แต่มันมีการแก้ตัวมากกว่า
วันนี้แค่อันนี้ก๊อฟ ถ้าก๊อฟมาสายนะ
ครับ
ถ้าก๊อฟพูดกับพี่นะขอโทษก๊อฟมาสายนะกับอู้ดูสิรถติดเยอะแยะไปหมดเลยคนนั้นเป็นอุบัติเหตุก็เกิด แต่ก๊อฟไม่เคยขอโทษเลยหรือจะขอโทษทีหลังก็เถอะพี่มีความรู้สึกว่าก๊อฟ
ใช่
คำว่าขอโทษต้องออกจากปากก๊อฟเป็นสิ่งแรกก่อนที่จะชี้แจงสาเหตุ
อันนี้เขาชี้แจงสาเหตุก่อนแล้วค่อยยอมรับ
และที่สำคัญชี้แจงสาเหตุต้องชี้แจงความจริง ถ้าก๊อฟออกจากลาดพร้าวสายแล้วก๊อฟมาตอแหลว่าเจอรถชนกันเจอรถติด
เจอรถติด
อันนี้คือก๊อฟตอแหลพี่ว่าก๊อฟนะไม่ได้ว่าใคร
ใช่ครับใช่ใช่
พี่ว่าก๊อฟตอแหล
คือถ้าพูดไม่จริงคือตอแหลถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งขอโทษก่อนสองจะชี้แจงเหตุผลอะไรก็ตามเหตุผลนั้นต้องเป็นเรื่องจริงจึงจะไม่เรียกว่าตอแหลนะก๊อฟนะเพราะถ้าเกิดก๊อฟออกจากลาดพร้าวสายก็บอกมันตรงๆไม่ต้องมาอ้างเข้าใจไหม
ว่าหนูออกสาย ดังนั้นอย่างที่อาจารย์บอกครับคุณผู้ชมคุณแม่ก็น่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เอาให้ถึงที่สุดไม่ต้องยอมความ
แล้วเด็กก็ต้องลาออกแหละอาจารย์เราก็ไม่ไว้ใจ
อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
ให้เด็กอยู่ที่โรงเรียนนี้เนาะลูกเราอะ
อยู่ไม่ได้แล้ว
แล้วเป็นโรงเรียนประจำเด็ก
ไม่เจอครูแบบนี้เจอผอ.แบบนี้ก็จะอยู่ไหม
จริงใน3คนที่เป็นคนที่เกี่ยวเนื่องนะ รุ่นพี่เนี่ยก็ว่าผิดน้อยสุดมันเด็ก มันไม่มีวุฒิภาวะหรอกอาจารย์แต่ต่อจากรุ่นพี่คือครูแล้วก็ผอ.เราเรียกร้องวุฒิภาวะจากคนเหล่านี้เนาะอาจารย์เนาะ
เขาโตแล้วไงก็ถึงได้เป็นคนที่สามารถ ใช้คำว่าราดกับคำว่าเช็ดได้
เนาะฝากคุณแม่ไว้เอาใจช่วยแล้วกันแล้วก็ขอให้น้อง หายไวๆแล้วก็มีที่เรียนใหม่เร็วๆเนาะเฮ้อ ไปเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายของวันนี้เดี๋ยวจบวันนี้เราจะ คุยกับผู้ชมทางบ้านนะเรื่องนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน
ค่ะ
อาจารย์อ๋ออาจารย์สมัยยังขับรถเองได้เคยขับรถเองไหมอาจารย์
โอ้ยขับตั้งหลายปี
เคยเฉี่ยวชนคนไหมอาจารย์
เคย
เวลาเราเฉี่ยวชนเอาสมมติถ้าไปเฉี่ยวชนเขาอาจารย์ทำยังไง
เอาเราก็บอกขอโทษแล้วก็เรียกประกัน
แล้วถ้าเขามาเฉี่ยวชนเราอะฮะ
เราก็บอกถามมีประกันไหม
แค่นี้เรื่องจะง่ายเรื่องนี้มันเกิดอย่างนี้อาจารย์ เป็นคลิปข้าราชการสาวรายหนึ่งโวยวาย จากการโดนชนซึ่งข้อคู่กรณีเนี่ยนะครับเป็นผู้หญิงวัย70ซึ่งวัยเนี่ยไม่ได้มีเหตุผลใดๆแค่บอกขับรถไปเฉี่ยวชนรถป้ายแดงของเธอจนถลอกเหตุเกิดหน้าสำนักงานจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งคู่กรณีเนี่ยเขายอมรับผิดและขอรับผิดชอบแล้วนะอาจารย์เขาก็ทำอย่างอาจารย์ว่าฉันชนตามประกันก็ต้องรอประกันระหว่างรอนะข้าราชการสาวด่าทอไม่หยุดจนคุณป้ารายนี้ก็เกิดความอับอายผู้คนก็เรียกลูกชายมาช่วยด้วยนะคือตอนนี้คือเหมือนแบบเรียกประกันเสร็จเรียกผู้ ลูกชายมาด้วยรอประกันเนี่ย2 ชั่วโมง
ประกันทำไมช้างั้นนะ
โดนด่าอยู่2 ชั่วโมงเอาไปดูภาพก่อนเชิญ
ไม่ใช่แต่ประกันทำไมช้า
ไม่รู้ฮะโดนด่าอยู่2 ชั่วโมงอ่ะปล่อยคลิปให้อาจารย์ดูหน่อย
ที่รถป้ายแดงไม่ถึง5 วันน่ะมันไม่สมควรเพราะรถมันจอดอยู่กับที่แล้วที่มันก็ไม่ใช่ที่ที่จะเลี้ยวเข้ามาจอดแต่แม่คุณก็ลันเข้ามาจอด มันเลยโมโห คือรถฉันออกไม่กี่วันฉันไม่อยากให้รถฉันเป็นรอย ถ้ารถฉันป้ายขาวแล้วฉันจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลย
ของงั้นแสดงว่าป้ายขาวก็โดนชนก็ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
แหมมันเสียความรู้สึกตรงนี้สะสมเงินมาซื้อรถอะ
พี่ผมถาม
ออกมาไม่ถึง5 วันอะ แล้วก็ โดนคนที่ประมาทอะ มาชนรถอะไม่ระวังอะ มันน่าโมโหไหมเล่า เดี๋ยวรถต้องเข้าไปซ่อมแล้วพี่ใช้รถอะไร มีปัญญาพี่ออกมาทำงานได้ไหม
ไม่ ไม่พี่
พี่ก็ออกมาทำงานไม่ได้
อืม
คุณนั่งรอตรงนู้นก่อนเดี๋ยวคุยประกันมาเนาะโอเคแล้วมันจะได้ไม่ต้องนี้
ฮะพี่ถามหน่อยพี่รถซ่อมอ่ะจะทำไงกับพี่ตอนเนี้ย
คืออย่างนี้อาจารย์ก็สรุปใจความอย่างนี้นะครับ คุณป้าที่ขับรถเข้ามาเนี่ยแกขับรถเข้ามาทั้งที่รปภ.ก็เตือนว่าเข้าไปไม่ได้คุณป้าแกก็ยังเข้าไปนะอ่ะแกก็ผิดแหละ ก็เกิดเฉี่ยวชนขึ้นมา ซึ่ง คลิปเนี่ยลูกชายคู่กรณีบอกว่าก็พยายามบอกว่าแค่ถลอกไม่เห็นต้องโวยวายขนาดนี้เลย
แต่พี่เข้าใจนะ คือการที่รถเพิ่งออกใหม่เนี่ยไม่มีใครอยากให้โดนแต่อีกอันหนึ่งพี่ก็อยากให้เธอก็เข้าใจด้วยเหมือนกันว่าอุบัติเหตุไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้นคำว่าอุบัติเหตุอะ
มันเกิดขึ้นอุบัตินบัตินาวจริงๆซึ่งอาจารย์ลูกชายของคู่กรณีก็เผยว่าตนขอโทษแล้วแล้วก็ยอมรับผิดชอบทุกอย่างทั้งค่าเสียเวลาค่าประกันค่าซ่อมถ้าจะเช่ารถใช้ระหว่างซ่อมตนพร้อมจ่ายตอนเย็นโอนเงินให้1
<laughs>
บาทเป็นค่าเสียเวลาไม่ต้องต่อรองยอมรับว่าแม่ตนผิดจริงแค่ไม่เข้าใจแม่ตนไม่เถียงอะไรเลยแค่เฉี่ยวชนนิดหน่อยไม่ได้ร้ายแรงเหตุใดถึงโวยวายขนาดนี้
คือพี่เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะ
ครับ
คืออีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดแต่อีกฝ่ายหนึ่งรถป้ายแดงไง
เนาะ
รถป้ายแดง
คือจริงๆทั้งคู่อ่ะเราก็เข้าใจแหละคุณป้าก็ไม่ตั้งใจหรอกเพราะมันคืออุบัติเหตุส่วนคุณพี่คนนี้ก็อย่างที่เขาบอกเขาเพิ่งซื้อมา5 วัน
รถป้ายแดง
รถเข้าใจนะเขาพูดจริงรถเป็นรอยอย่างนี้แล้วต้องซ่อมตอนซ่อมฉันต้องมีรถใช้อีก
ไม่แล้วเวลาขายนะ คนซื้อรถมือสองเก่งจะตาย
เขาดูรู้ว่าทำสีใช่
รถเคยเคาะเคยอะไรต่างๆเขารู้นะจะบอกให้รู้
แล้วเขาก็ด่าทอกันเรื่องนี้แหละเรื่องการถ่ายคลิป คุณลูกชายคุณป้าก็บอกเขาก็มีสิทธิ์ถ่าย คนผู้หญิงคนนั้นเขาบอกไม่มีสิทธิ์ยิ่งเอาไปโพสต์นะจะฟ้อง เหมือนก็ตีกัน อาจารย์ยังไงดีอะ
ก็อย่างที่พี่บอกอะเราคงตำหนิใครไม่ได้หรอกนะอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ตั้งใจแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ รถเพิ่งออกมา5 วันน่ะก็เลยเป็นแบบนี้
พอแต่ท้ายที่สุดคลิปก็ถูกเอาไปโพสต์แล้วนะครับอาจารย์
แต่อย่างที่พี่บอกอะนะ
ครับ
มีความขัดแย้งกันเมื่อไหร่เมื่อตะโกนก็แพ้
นี่ไง เพราะพอตะโกนเสร็จปุ๊บไปลงในโลกออนไลน์คนส่วนใหญ่ก็ทัวร์ไปลงที่ข้าราชการสาวว่าด่าทอด้วยอารมณ์เกินเหตุหรือเปล่ารอยก็ไม่ได้มากแก้ไขได้แล้วตัวเองเนี่ยเป็นถึงข้าราชการ
แต่แหละพี่บอกว่าใครตะโกนก็แพ้ คือป้าเขาเงียบไงก็เลยชนะ
ใช่ แต่เรื่องละเมิดอาจารย์ข้าราชการเขาไม่พอใจและไม่อนุญาตให้เผยแพร่ แต่ก็ถูกนำมาเผยแพร่อาจารย์คิดว่าเขาฟ้องได้ไหม
พี่ว่าทนายเคยพูดนะ ว่าเราถ่ายรูปคนได้นะ
แต่เราโพสต์ไม่ได้ก็จำได้เราเคยถามเราเคยโทรถามว่าคุณถ่ายได้เลย แต่เมื่อไหร่คุณโพสต์อ่ะ
อ่ะก็ลองไปฟ้องดู
เนาะเอางี้เรื่องนี้มันมีเรื่องข้อกฎหมายของการถ่ายและไปโพสต์เดี๋ยวก็ให้ทีมงานตามให้แต่อันที่สรุปได้เลยคุณผู้ชมคือเวลาทะเลาะกัน
อย่าตะโกน
เสียงดัง โดนตำหนิหนักกว่าคนเสียงเบา
ใช่
ภาพนี้เราสองคนอาจารย์เสรีและก๊อฟไม่เข้าข้างใครเลยนะคุณป้าก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุคุณพี่ก็โกรธได้เพราะเขาป้ายแดงจริงๆแต่พอมันเสียงดังอ่ะ
ใช่ คุณพี่แพ้
คุณพี่ก็เลยแพ้ในสายตาพวกเรานะครับส่วนเรื่อง ถ่ายแล้วไปโพสต์จากข่าวหรืออะไรเดี๋ยวตามเรื่องกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงแต่สำหรับเราคือเวลาทะเลาะกันอย่าเสียงดัง
ค่ะ
อย่าหยาบคายเนาะวันนี้หมดเรื่องไหนดูดีกว่าว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาส่งอะไรมาบ้างมาตอบคำถามคุณผู้ชมทางบ้านกัน ส่งข้อความขึ้นมาเลยส่งข้อความขึ้นมาเลยมีข้อความไหม เอาให้หนักตั้งแต่ผอ.ครูและนักเรียนที่ทำนี่น่าจะเรื่องน้องที่อยู่โรงเรียนประจำ
เรื่องที่เอาซีมาโลชั่นราด
อย่างเงี้ยผอ.โดนนี้ได้ใช่ไหมอาจารย์
โดน ละเลยหน้าที่ไง
ถูกไหมฮะครูก็ด้วย
ใช่
ส่วนนักเรียนก็อย่างน้อยก็ต้องตำหนิเพราะเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำไม่ถูกต้อง
เราก็ไม่รู้เขาอายุเท่าไหร่นะ
เนอะรุ่นพี่ด้วยก็น่าจะเป็นนักเรียนอาจารย์ก็ยังอยู่โรงเรียนอยู่
เป็นนักเรียนแต่ว่าไม่รู้อายุเท่าไหร่
ใช่จริงๆเอาเรื่องเลยนี่เราก็ยืนยันให้เชียร์ให้คุณแม่เอาเรื่องนะครับเพราะว่าเป็นโรงเรียนประจำก็ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองคนอื่นที่ลูกอยู่ตอนนี้ไม่สบายใจแล้วว่าแล้วลูกฉันเป็นยังไงอ่ะ
ก็ต้องหวั่นไหวแล้ว
นะฮะลองดูเดี๋ยวเราตามข่าวนี้ให้เชิญข้อความต่อไปเลยครับ เรื่องถุงดำผมเห็นต่างจากอาจารย์นิดนึงครับงานปกติเวลาเก็บใส่ถุงดำเพราะไม่มีถุงเก็บงานโดยเฉพาะ เขาบอกว่าบาง
ไม่เอาไปวางเรียงไว้ก่อนยังไม่ต้องใส่ถุงสิ
อาจารย์จะบอกว่าพอเราเอาไปใส่ถุงดำเนี่ยมันก็ทำให้
ภาพมันดูไม่ดี
ของของเขากลายมันดูเป็นขยะแต่ถ้าเอาไปพับกองกองเรียงเอาไว้
ตั้งเรียงไว้อะหาโต๊ะที่ไหนก็ได้แล้ววางบนโต๊ะไว้
เนาะก็อาจจะภาพสวยขึ้นมาหน่อย ได้เห็นต่างได้บอกแล้วเลยการเราเห็นต่างได้เชิญเลยเชิญข้อความต่อไปครับ ถามอาจารย์เสรีนะคะคิดไหมคะว่าเราไม่ควรทำข่าวหรือให้ความสำคัญกับข่าวของพวกนั้นเพราะเราเสนอข่าวพวกมันสิมันถึงเหิมเกริมทำแต่สิ่งชั่วๆ
ก็เป็นอยู่ที่ว่าเราเสนอด้วยการตำหนิหรือเสนอแบบเพียงแค่ บอกว่านี่สิ่งนี้มันเกิดขึ้นไม่ใช่ เพราะเราไม่ใช่การรายงานข่าวเราเป็นการวิเคราะห์ข่าว นะ ถ้าเกิดเรารายงานเฉยๆและให้คนไปตัดสินเองก็อาจจะมีคนที่วุฒิภาวะไม่ดีพอมองสิ่งที่ไม่ดีว่าเป็นสิ่งที่ควรเลียนแบบ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราวิเคราะห์ข่าวเราไม่ได้เสนอว่าอะไรเกิดขึ้นแต่เราวิเคราะห์ด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันดีหรือไม่ดียังไง
ดังนั้นเรานำเสนอได้แต่เรานำเสนอด้านเหมือนเราวิเคราะห์
เราวิเคราะห์
ให้ด้วยนะครับดังนั้นเราก็ยังเสนอต่อไป
เราชี้ถูกชี้ผิด
วันนี้ก็ว่าเราได้หลายอันเด็กพวกนี้เหมือนเด็กที่อยากได้ของเล่นในห้าง พ่อแม่ต้องไม่ยอมพ่อแม่คือกฎหมายข้อความต่อไปเชิญครับ พวกที่ดูถูกแม้กระทั่งชาติตัวเอง แล้วจะเอาอะไรมาอ้างว่าทำเพื่อประชาชน
เรียกว่าประเทศไทยเป็นกะลาแลนด์ที่จริงทัศนคติของตัวเองนั่นแหละคือกะลาที่ครอบตัวไว้
ชัดเจนเนาะได้คำตอบสำหรับคำถามนี้ไปต่อครับให้พวกมันนอนตากแดดไปเลยอย่าสนใจพวกมันมันนอนได้ไม่นานหรอกค่ะพอมีคนทำข่าวมันก็เลิกจริงไหมคะ
จริง
เขาก็ต้องการให้คนไป
วิ่งหาแสง เขาได้แสงเขาก็พอใจแล้ว
เนาะ เวลาหมดแล้ววันนี้ต้องให้อาจารย์เสรีฝากข้อคิดดีๆค่ำคืนนี้กับผู้ชมหน่อยครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ก็ขอพูดเรื่องนี้นะคะเป็นครูก็ขอให้รักเด็ก เป็นครูก็ขอให้เป็นตัวอย่างของการพูดความจริง เป็นครูอย่าแต่งเรื่องเพื่อจะทำให้ตัวเองนั้นพ้นผิด ในขณะที่เด็กนั้นต้องทุกข์ทรมานจากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วครูขาดความรับผิดชอบ มาเป็นครูครูคือครุแปลว่าหนัก เพราะฉะนั้นต้องพร้อมจะทำงานหนักในการที่จะปกป้องเด็กชี้นำเด็กในทางที่ถูกที่ควรนะคะ
ขอบคุณอาจารย์นะครับวันนี้ก่อนจากกันนะครับขอขอบคุณ True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเราครับอาจารย์เสรีก๊อฟและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ